สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกกอกครับผมพ่อแม่น้องนะอันนี้เป็นโอเปิลนะครับผมพ่อแม่
เดี๋ยวคันนี้นะ
ชอบเหรอ
น้องตัวนี้มัน
ชอบนะบรรยายให้หน่อยดิบรรยายให้หน่อยดิ
ชอบหรือเปล่ามันมันเป็นยังไงบ้างถ้าโอ
บรรยายบรรยาย
โอเปิลเนี่ยทำไม
ขายโคโปลีขายโคโปยงเหิงเสียจะให้ให้ลูกไว้
นะ
อะไรนะ
คันหนึ่ง
อะไรนะ
เหรอ
ขายโคโปยงเหิง
ไม่ไม่ ไม่
ขายโคโปเฮียจะให้คันหนึ่ง
ไม่ไม่ให้ไม่ให้บ่าวต๋อยเกาะเกาะไอเกาะล้อบ้างเหรอฮะ
เสียให้ลูกไว้คันหนึ่ง
บ่าวบ่าวต๋อย บ่าวต๋อยก็จะขายแข่งเหมือนกันล่ะ
คืออะไรนะ
เฮ้ยเจ้าขายโคโป
อ่ะ อ่ะยืนตรงๆแล้วก็บอกว่า
อ๋อยืนตรง
ถ้า
ขายโคโป
ถ้าขายหยงเหิงได้กี่ขวด
มาพี่คันนี้คันนี้จะให้ยูทูบเบอร์
ๆได้กี่
ขายโคโป
รถไอ้เพชรรถหลาน
นะ
ซื้อไว้รถหลาน
เท่าไหร่
อ๋อ
รถไอ้เพชร
อ่
นะ
เลยคนนั้นอ่ะ
า
อืม
นี่ซื้อไว้
อืมขอท่า
จะไปจัดโปรยงเหิงนี่แหละ
โอ
แต่โป
อ๋
้ครับ
ยงเหิง
บอกน้อง
อ
ผม
นะครับเลยครับผม
สาวแล้ว
หยงเหิง
ใคร ใครขายได้นี่
ใครขายได้ยอดตรงเป้า
ยอด
ใช่
ก็จะให้
ตรงเป้าครับผมโอเค
ใช่ใช่ใช่
จะให้คันนี้เลย
ใครเยอะสุดอ่ะ
อ่าครับ
ของหยงเหิงนะ
เยอะสุดนะครับผม
โอ
ใช่ก็มันจะมียอดอันนี้คุยเลยก็ได้
้
ยอดเยอะสุด
ครับผม
ของยูทูบเบอร์นะแต่ละ
ครับ
ลงเถอะนะครับโปร
ช่องรอบนอกรอบใน
เออ
ตัวใหญ่นะครับสั่งกันซื้อ
และยอดรวม
กันรับ
เออ
ครับ
ช่างเจอได้เลยนะครับผม
เข้าใจคำว่าและไหม
และ
ครับ
คือใครเยอะสุดคนนั้นได้
ครับ
แต่ยอดรวมต้องถึง
ต้องถึงยอดรวมทั้งหมด
ยอดรวมทั้งหมดอะทั้งลุงทั้งช่องรวมทั้ง
ลงถึงนะครับผมก็
รวมทั้งหมดอะ
อ่า
รวมผมลุงด้วยนะครับสั่ง
แล้วใครเยอะสุดคนนั้นได้
สั่ง
อ่า
โอ
กันซื้อได้เลยครับผมลงเหิ
สมมติช่องพี่ชัยเยอะ
้
งโปรขวดใหญ่นะครับ
สุดคนนั้นได้
ครับ
ก็ลุงป้าก็ต้อง
ผม
ผม
คันนี้ตั้งไว้สองอะไรนะ
ได้อยู่ดี ลุงป้าก็ต้องได้อยู่ดี
ไม่ลุงป้าลุงป้าก็จะได้คันอื่นไง
อ๋อ
อ๋อ
ลุงป้าต้องบอกไม่ต้องมาซื้อช่องผมไปซื้อช่องคนอื่น
ซื้อซองเจอก็ได้
เออ
ลุงป้าเขามีรถแล้วเขาไม่เอาลุงป้าอาจจะได้แบบ
ครับผมเอฟ ซี ของป้า เป็นนะครับผม
ถ้าลุงป้าต้องแบบว่า
ค่าคอม
ลุงป้าต้องไม่ไม่นับ
พิเศษพิเศษไป
แต่แบบอาจได้ค่าคอมพิเศษห้าหมื่นแสน
อ่า
เอ
หนึ่ง
อ
ครับผม
คันนี้น่าจะตั้งไว้ประมาณ
ซื้อซองเจอได้นะครับผมลงเหิงนะครับผมโปรขวดใหญ่นะครับ
สองร้อยหกสิบแปดขวดใหญ่
สองร้อย
ครับ
หกสิบแปด
สอง
ร้อยแปดสิบสองขวดใหญ่
ขวดใหญ่
ก็ตีเป็นเกือบสามร้อยอ่ะ
กันนะครับผม
ถึงเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น
เออคือ
ครับ
สั่งซื้อ
รวมทั้ง
ตั้งแต่วันเปิดตัว
ได้เลยนะครับผมโปรขวดใหญ่กันนะครับ
ครับผม
สองร้อยหกสิบแปดขวด
อ่าเดี๋ยว
โอ
ร้อย
ต้องนับ
้
หกแปดขวดกันนะครับผม
เปิดตัววันที่เท่าไหร่อ่ะที่เปิดไปแล้วอ่ะ
ครับผมที่เปิดไปเนี่ย
ประกาศโปรเลยก็ได้
ครับผม
สิบสองเอาประกาศโปรเอาเฮีย
เอามาชม
โอ้โห
ประกาศโปรหงเหยิง
เฮียประกาศตัว
ช่องไหน
ขายได้โปรขวดใหญ่นะครับผม
ถ้าครบสองร้อยหกสิบแปดขวดปั๊บ
แปดคนนะครับสั่งซื้อได้เลยครับผม เอส ซีซีสั่งซื้อจากร้าน
สองหกแปด
ครับ
ครับ
ซ่องเจอได้เลยครับผมโปรขวดใหญ่กันนะครับผม
ถึงเมื่อไหร่หลังจากนอกจากวันที่เปิดตัว
ครับ
ครับ
ถึงเมื่อไหร่ช่องนั้นเยอะสุดช่องนั้นคันนี้ไป
สั่งซื้อกันเลยเลยครับผม
เออโห
โอ้โห
แค่สองร้อย
งงไหม
นะครับ
หกสิบแปดขวดเท่านั้นเอง
งงไหมเนี่ย
โอ้โห
ไม่งงไม่งง
รวมของลุงได้นะครับ
ช่องไหน
สองหกแปดขวดรวมทั้งหมด
ช่องโจ้ได้นะครับผม
เออรวมทั้งหมด
ครับ
รวมทั้งหมดเลยครับผมสั่ง
ลุงลุงได้
ช่องไหนขาย
ซื้อกันได้เลยครับ
ด้วย
ได้
อ่า
ลงโปร
จำนวน
ได้ค่าคอมด้วย
ขวดใหญ่กันนะครับผม
ช่องไหนได้
อยู่แล้ว
เออ
เยอะเอาไปเลยรถคันนี้
แต่ใครเยอะสุดช่องนั้นอ่ะมันมีสต็อกอยู่สอง
โอเคครับผม
มานะครับผมสั่ง
สต็อก
อ๋อ
ซื้อกันได้เลยครับผมลงขวดใหญ่นะครับผม
คือเมียผมและก็บอส ไม่มีการโกง
ไม่มีการโกง
ช่องไหนเยอะสุดรอบนอกรอบในฝั่งตรงข้ามด้วย
เออให้ด้วยเอา
เออมันสู้เราไม่ได้หรอกเพราะ เอฟ ซี มันน้อย เท่าหีมด
เอาเว้ย
ท้าท้าเลย
เอามาดูข้างในมาดูข้างใน
มึงแน่จริงมึงมึงกล้าขายกูหน่อย
โอ้โห
เออแข่งกับแข่งกับชาญชัยไหมล่ะห้าแสน
แข่งหน่อยแข่งหน่อยแข่งหน่อยเอายี่หกท่านครับขอบคุณครับโอ้ยังนิ่มเลยว่ะ
มาดูโจ้นั่งแล้วไปดู ประกาศตรงนี้เลยนะครับสองหกแปดเอาคันนี้ไปเลย
โจ้เว้ย โคตรเท่เลยว่ะโคตรเท่เลยโจ้
อ่าสองร้อยหกสิบแปดขวด
แล้วซ่อมฟรีตลอด
โอ้
อ่า
ชีวิต
คันนี้
เอาซ่อมฟรีตลอดชีวิตด้วยนะครับผมโอ้โหแม่นเนียนนะครับ
เสียปั๊บโทร
นู่นอีกราคา
ดู
เดี๋ยวจะพาดู
นะครับ
สดๆนะครับสีสดๆเนียนมากเลยพ่อแม่พี่น้อง
ข้างหลังมีราคาคุยเพิ่ง มี ตอนนี้ไม่ได้ติด
อืม
เข้าใจคำว่ารถซ่อมฟรีไหม
ซ่อมฟรี
ซ่อมฟรีนะครับผม
เออ
ถ้ามันเสียก็มาส่งฟรี
ก็ซ่อมไป
ซ่อมฟรี
ถูกสไลด์ครับ
อืม
สไลด์ไม่
โทร
สไลด์
รับมา
โทรโทรเบอร์อู่เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์อู่ให้
อืม
พี่ดูดิพี่แอนแผนหมอก แล้วเครื่องหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งจุดห้ามั้งหนึ่งจุดสาม
น่าจะสื่อสื่อสามารถตัวนี้
แต่มันเป็นรถเครื่อง
เฮ้ยจัดเล่นดีกว่ากู
อื
นะดูสปอร์ต
ขายพวกโปรขยะดีกว่า
เอาละครับเจ้าของอู่มาเองเลยนะครับ
ตัวนี้สวยนะ
คุณปากเดียว
เจ้าของอู่มาเองเลย
คุณอยากจะ
โดนละบาท
สั่งซื้อโปรรถได้นะครับคุณดูโปรขยะนะครับผมอยากจะได้คันนี้ไป
แอดชิดเอาไหม สั่งพี่ชิดด้วย
อืม
ขับเล่นก่อนเลยนะครับ
เนี่ยโคตรเท่นะขับ
ขับเล่นเท่ๆ
เบาะโคตรเท่เลย
รถนั่งก็ได้หรือนั่ง
เนี่ย
ได้
เบาะโคตรเท่เลยเฮีย
สั่งซื้อนามได้นะครับ
สองหกแปดเมื่อไหร่
โปร หอโปรนะครับรวมกับลุงของป้านะครับผมกับช่องพี่ออนะครับสั่งซื้อได้นะครับลงของโปรขวดใหญ่นะครับผม
สองหกแปดขวดเมื่อไหร่ ให้กับพี่พี่ยูทูบที่มียอดเยอะ
สั่งซื้อกันได้เลยนะครับมาดูเลยนะครับผม
นับตั้งแต่วันเปิดตัวที่คุณเปิดตัว
จะจัดเลยนะครับจัดเล่นเลยนะครับ
เมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นเอาคันนี้ไปให้เลยขับไปจอดเลย
น่าจะ น่าจะวันที่สิบสอง
แล้วอ่าแล้วก็ไปไปลุ้นไปด้วย
สั่งกันซื้อได้ครับยงเหิมโปรขวดใหญ่นะครับเลยนะครับเอซีสั่งซื้อได้เลยครับผมยงเหิมโปรขวดใหญ่นะครับรวมของลุงกับป้านะครับอย่าให้ลุงมีรายได้นะครับผม
เพราะนั้นให้ด้วย เอาอย่างนี้ สองร้อยหกสิบแปดขวดขวดใหญ่ ท่องใครเยอะ
ยงเหิม
คุณบุตรครับผมพี่ชาย
สุดเอาคันนี้ไป
สั่งกันซื้อได้เลยครับผม
ครับพี่ชายพี่โย
ไป
ยงเหิมนะครับผม
กิครับผม
สตาร์ทเครื่องหน่อย
ต้องภายในสองร้อยหกสิบแปดมีเวลายะละ
เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องหน่อย
ระยะเวลาไหม
เฮียเครื่องมันเฮีย
ไม่มี
ไม่มีถึงเมื่อไหร่
แต่ถ้าเร็วไอ้คันสองก็จะออก
ถ้าอีกสามปีข้างหน้าถึงครบทำไง
อ่า
ก็ได้คันเดียวก็ช้าไง
อ่ามันก็ช้า
ถ้าสามเดือนออกเดี๋ยวนี้คันสอง
อ่า
เดี๋ยว
ครับผม
ดูกล้องเลย
ก็ช่วยกันขายไง
ครับช่วยกันขายด้วย
นี่
พี่น้องนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเอากุญแจก่อน
อืม
เอาหันไปอีโอ้
สั่งก็ซื้อได้เลยครับผมขอจะซ่อนเตอร์เลยนะครับแต่นี้นะครับ
ย เออพี่พี่ชาญตัดอยู่เนาะ
อืม
พี่ชาญตัดอยู่เนาะอย่าลืมเด้อถ่ายถ่ายไอ้นี่ผมอยู่นะพี่ชาญ
อ๋อ
ยงเฮิร์โปรกดใหญ่นะครับสั่งเงินซื้อได้นะครับผมโปรกดใหญ่นะครับรวมของลุงกับป้านะครับสั่งซื้อกันมาต้นโจ้กระเป๋าได้นะครับผม
อืม
ยงเฮิร์โปรกดใหญ่นะครับโปรหกคนเลยนะครับผม
เนี่ยเขาละเขาละโยกกอกเลยล่ะเขาเฮ้ย
แล้วตอนนี้ตอน ตอนนี้
อันนี้แลนด์โรเวอร์อีกคันหนึ่งนะครับปราจีนบุรีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ความแซ่บมันน่าจะเป็นโก้นะ พี่โก้นี่อยู่ใกล้กับหมูป้ามากนะ
อันนี้ก็เป็นรถทรงของทหารนะครับผม
เย็น โอ้โห
ป้านะครับผมสั่งลงมาได้เลยครับผมโปรกดใหญ่นะครับ
อื้อหือ
เป็นยังไงครับอยากได้ไหมครับ
โอ้โหโคตรนิ่มเลยโคตรออกสีเนียนมากนะครับดูเบาะครับดูเบาะ
อ่าบอกก็สวย
โอเปน
ดูเบาะแบบรถแข่งเลยนะพี่ยูกินะ
ไปแล้วใครที่นั่น
อืม
อืมไม่ธรรมดานะแล้วก็ body ก็
หาแค่ดู
โอเคนะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับ
รถพ่อชุนหัวชิด โยนระบาด รถพ่อชุนหัวชิด
โอ้
ครบสองร้อยหกสิบแปดทำไมต้องสองร้อยหกสิบแปด
ครับ
เราก็ต้องรับแปดขวดนะครับผม
ผมเกิดปีลิงสอง
ครับ
นี่ประกาศโปรแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้นะครับผมโอ้ยงเหิมนะครับผม
ผมเกิดลิงสองนะครับครูธดาเกิดหมาหก
ครับ ครับ
ขวัญเรือนเกิดไก่แปด
ซื้อได้ครับรถลุงของ
ก็เลย
ครับ
ป้านะครับยงเหิมนะครับผม
เมื่อยงเหิงมียอดขวดใหญ่ครบสองร้อยหกสิบแปดขวด
โยกคนใหญ่เลยนะครับซื้อได้หกร้อยนะครับสั่งซื้อได้เลยครับผม
เมื่อไหร่ รถคันนี้พร้อมโอน โอนลอยไปเลยเป็นของพี่พี่ยูทูบเบอร์ไม่ว่ารอบใน
เอาไปเลย หรือรอบนอก
หรือรอบนอก
ครับผม
ที่มียอดการสั่งซื้อขวดใหญ่เยอะที่สุด
อ่า
อืม
เยอะที่สุดในในบ้านในทั้งหมดเลยครับผม
ใช่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูขึ้นเลยพี่
อือหือ โอ้โหนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูโชว์เลยโชว์เลย
นะครับเดี๋ยวของปู่มณีเบนซ์เบนซ์
โอ้โห
ตอนนี้เจอกันแล้วเครื่องช้าแล้ว
โอ้ย โอ้
ว้า
โอ้โห
ว้ากูจะขายแล้วกูจะไล่ขายแล้วคืนนี้นะขอโปตัวใหญ่ กูชอบแล้วคันนี้ตัวให้
อืม
กูจะขายแล้วบ่ใจคันนั้นนะ
โอ้ย <laughs> มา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 
โอ้ยเสียงเพราะเสียงเพราะ
เอาไปให้แล้วเลข้ขายแล้ว
โอ ย
โอ้โห
โลละบาทครับโลละบาท
โลละบาท
โลละบาทโอ้โห
ไป
ตามเมียเลขขายก่อน
แม่งโคตรจ้าบเลย
โปรโมชั่น
เสียงดังไหม
สองร้อยหกสิบแปดขวด
ขวดนะครับผม
โยงหง
โคซ่าโคซ่าโคซ่า
ได้ เอาไปให้เลย
นะครับ ครับ
โอเปิลโคซ่า
นี่ครับวันนี้มา
ขายคันเดียว
เนี่ยครับโอโอเปิลโอเปิลเปิด
เปิดตัว
โปรมาใช่
ตัวโอเปิล
โปรโมชั่น
ประกาศโปรซ้อนโปร
อ่าประกาศโปรซ้อนโปรนะ
อ่ะ
ครับ
ครับผม ค่าคอมยังได้ปกติอยู่นะครับผมตอนนี้อ่าพิเศษให้
เดี๋ยวเราไปไหว้ปู่กันก่อนดีกว่า
ป่ะป่ะป่ะ
ไหว้ปู่ดำแม่ก้า
เอาโหพ่อแม่พี่น้องมันไม่ธรรมดาเลย
เล่นขายแล้ว
เขาเรียกต้นแมนแก้ว
โอ้
เป็นแก้ว
โอ้ แว่นแก้วนะครับนี่นี่นี่แว่น
ต้นแมนแก้วนะครับแล้ว
โอ้
แก้ว
ก็
หนามาก
พญานาคจะอยู่ทางซ้ายโจไว
ก็
อันนี้คือหนายิ่งหนายิ่งดีแล้วก็จะมีผีเสื้อแมนนี่ต้นต้นไผ่ตัวอิน
เอาแล้วโจ้ไหว้นะครับผม อืม
อันนี้เป็นมังกรเขียว นะครับ
ขอให้ขายครบโปรโยม
มังกรเขียว
ครับผมอันนี้เป็น
โปรขวดใหญ่ไป
แต่
มังกร
เลย
ที่บอกเดี๋ยวต้องเอาไป
เขียว
สาธุ
ตั้งบ้านลุงนะฮะทางซ้ายนะครับ
ครับอ๋อ
ส่วนอันนี้เป็นเสือขาวเนี่ย
ขอให้ขายครบโปรโยมโปร
ขาว
นี่ก็ติด
ครับเสือขาว
ฮวงจุ้ยเหมือนกัน
โอ้ มีเบนซ์จอดด้วย
อันนี้เป็นแก้วชื่อเอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้น้อง
ถ้าผมเรียกอ่าใบบัวบกแล้ว
อืมสวัสดีครับผม
ใช่คราวนี้
ตีเก่า
อู่มันเหมือนบ้านลุงอ่ะมันจะเป็นกิจการร้านค้ากับบ้านพักอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
เพราะว่าของป้าของป้าไปเป็นที่ขายกระเป๋าใช่ไหม
อ่า
แต่ขายครีมใช่ไหม
ครับ
ที่อู่เหมือนกันก็เลยต้องตั้งเสือมังกรสองที่
อ
นะครับ
อืม
๋อ
ผมก็ต้องไปไปทำให้ให้
ที่พักด้วยที่ทำงานด้วย
ใช่มันอยู่ที่เดียวกันไม่ได้
อ๋อ
แต่เราต้องกั้นออก
<coughs>
นะอันนี้เป็นรถรถรถน้องสาวเพิ่งซื้อมานะครับ
อธิษฐานแล้วขอให้ขายครบโปรขวดใหญ่
ครับ
อันนี้น้องสาวผมชื่อน้องตุ๊ก
เออเออครับครับ
แต่ไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงนะถ้าพี่บอก
อ่า
เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับถ้าจะสัมภาษณ์อะไรแล้วมีคำอะไรหลุดออกมาเกี่ยวกับลุงพลอย่าดราม่านะครับ
ครับ
แต่เมียผมเนี่ย เอฟ ซี จ๋าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวไปตอนท้ายตอนเย็น
อ่า
นะครับเดี๋ยวจะไปดูบ้านน้องสาวจะซื้อบ้านนะครับ
อ่า
ก็อันนี้น้องตุ๊กนะน้องสาวเป็นเจ้าของ
สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่ตุ๊ก
ครับผมครับผมสวัสดี
อันนี้พี่
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากได้ห้าแสน
โอ้
สามารถฝากฝากขายของอันนี้เขาชอบเสื้อผ้าพี่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ โอ้
อืมอืม
ครับผม
เอาเสื้อผ้ามือสองฝากขายได้
<laughs> ได้ครับ
เขาแข่งตัวเก่งอาสัมภาษณ์ได้ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลงใส่ลิงก์หรือว่าไปคอมเมนต์ในลิงก์ก็ได้เดี๋ยวผมเอาใส่ข้อมูลให้
ก็เดี๋ยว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 จะให้เขาทำช่องเพราะเราทำไปแล้ว
อ้าวมาถามมาหน่อยแล้วช่วยกันช่วยถามอะไรอยากรู้
อ่าถามให้
เพราะผมผม
ให้ถามความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องลุงพลก่อนก็ได้แล้วพี่
คร
อ๋อ
ก็ถามั
บผม
อ้าว
ว่าอะไรยังไงถามได้เลยครับ
ครับ
อ่าถามอ่าถามเลยบอต่อย
เอาถามเลย
แล้วฝากโอ
ก็อยากอยาก
นะ
ด้วยฝากโอ
อ่าเฮียเฮียเฮียช่วยถามหน่อยแล้วกัน
ฝากอูด้วยอู อู
เดี๋ยวผมยืนคุมเออพี่
อ่า
อู
ครับผม
เก่งอยู่แล้ว
อยู่ที่ไหน
ยังไงนะครับเฮียถามให้หน่อย
ถามเรื่องลุงก่อนคิดยังไงกับเรื่องลุงพล
รู้สึกรู้สึกยังไงเกี่ยวกับลุงพลบ้างนะครับเป็นเอฟ
ครับ
ซี ด้วยหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้เป็นค่ะ
เออไม่ได้เป็นนะครับ
ครับ อ่า
แล้วเกลียดไหม
อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้ดราม่าไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่ไม่ได้
นี่อย่า
เราทำมาหากิน
ไม่ได้เออ
เออใช่
เราทำมาหากิน
ไม่ได้ไม่ได้ตาม
มัน
ครับ
ข่าว
ไม่
ผม
จะมีกลุ่ม
ได้ตาม
อ่า
คนแบบนี้
ข่าว
เออ
เออไม่
กลุ่ม
ใช่ไม่
ได้ตามข่าว
คนที่ไม่สนใจเลยทำมา
ได้ตามข่าว
คือคืออัน
หากินอย่างเดียว
ก็ทำมาหากินอย่างเดียว
นี้ก็คือไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องตรงนั้นอ่า
กับกลุ่มที่เกลียด พ่อตาผมไปเกลียด
อ่า
พ่อตากับแม่ยาย
อ้าวแล้วแล้วเฮียจะถามอะไรเฮียถามผมหน่อยดิ
ไม่พี่ถามถามเรื่องอู่อะไรเงี้ย
ผมไม่รู้
แล้ว
พี่เป็นช่องใหญ่พี่ไม่รู้ได้ไง
อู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 มาตั้งนานตั้งมานานหรือยังครับเนี่ย
ถามถามถาม เออเนี่ยว่าต่อย
เออเออ
เออ
เก่ง
บาตอยบาตอยเก่ง
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ด
เออ
อ๋
ปีแล้วนะครับผม
เจ็ดปีแล้ว
อ
อ๋อ
ถามเรื่องฮวงจุ้ยด้วยทำไมถึงทำฮวงจุ้ย
ที่ ที่ที่เฮียเอาเอารถไปก็เอาจากอู่นี่ไป
ค่ะ
ที่โอ้ครับผมอ๋อเป็นเอาจากน้องสาวนี่นะครับผมไปอืม
อืม ครับผม ส่วนมากส่วนมากเนี่ยจะเป็นถ้าซ่อมถ้าอะไรก็จะเป็นรถยุโรปหมดเลยนะครับ
ค่ะเราจะล
ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Land Rover จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz ด้วยไหมครับ
ค่ะด้วยค่ะ
เบนซ์ด้วยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าทำธุรกิจอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตั้งแต่ปรับฮวงจุ้ยนี่ดีขึ้นไหมครับ
ดีค่ะ
อ่าก็คือปรับอะไรบ้างบอกได้ไหมครับ
อืม
ก็หลายๆอย่างนะคะก็ทำตั้งเสือตั้งเสือตั้งมังกรแล้วก็ไฟห้าสีห้าธาตุ
อ่า ครับผม
อ๋อไฟ
ค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนก่อนที่จะทำอู่เนี่ยได้ตั้งฮวงจุ้ยแบบนี้ไหมครับ
ด้วยนะครับแล้วก็เสือด้วย
อ๋อตอนพอเปิดอู่ก็ตั้งฮวงจุ้ยเลยค่ะทำเลย
อ๋อเปิดอู่ตั้งตั้งฮวงจุ้ยเลย
ตั้งฮวงจุ้ยเลย
ก็ดีมาตลอดเลย
ค่ะดีมาตลอดเลยค่ะ
แล้วก่อนก่อนก่อนหน้านั้นเคยเคยทำตั้งฮวงจุ้ยอะไรบ้างหรือเปล่าครับหมายถึง
อืม
ไม่เคยค่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช่
ไม่เคย ก็ติดติดขัดขัดๆเลยใช่ไหมครับช่วงนั้นแต่ตอนนี้ดีเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็มีธุรกิจหลายอย่างด้วย
ค่ะ
อืม
อื
ครับ
ม
แล้วยังไงเอ่ย <laughs> ถามหน่อย
แล้ว แล้วเอ่อเฮเดมาเยี่ยมบ่อยไหมครับ
อ๋อก็มาบ้างไม่มาบ้างค่ะเพราะว่าเขาก็ติดงานเยอะแกก็งาน
นะ ครับครับ
อืม
เยอะใช่
ดู เขาต้องไปดูฮวงจุ้ยเยอะ
อ่า
อ่าใช่ใช่
<laughs> เฮเดนะไม่ค่อยว่างอ่า
เราไม่รู้จะถามอะไรเนาะ
นะครับผม
<laughs> ก็ให้มา
<laughs>
อ่าที่
ถามก็มาถาม
ค่ะ
แล้วอยากอยากอยากจะแนะนำหรือเชิญชวนอะไรไหมครับที่เกี่ยวกับอูหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรขายบ้าง
อ่า
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะก็ดีอยู่แล้ว
นะ
ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณคุณพี่นะครับ
ค่ะขอบคุณ
เรา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อืม
นะอ้าวไปไหนกันหมดแล้ว
เอานะครับอันนี้รู้แล้วนะครับแหล่งที่มาของรถอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่เอาไปบ้านลุงนะครับผมก็จอดอยู่ที่นี่นะครับผมเป็นอู่ซ่อมรถของยุโรปนะครับที่ใหญ่
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้หน่อยเก็บส่วนชาติ
เหมือนกันนะครับผมพี่น้องที่ใหญ่อยู่เหมือนกัน
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่กัน
เรื่องเอ่อเป็น
น้องสาวจะไปซื้อบ้าน
น้องสาวเป็นคนดูแลกิจการอยู่นะครับพี่น้องน้องสาวเป็นคนดูแลกิจการอยู่
อันนี้ ครับพี่ชาญชัย
ขออนุญาต
คือน้องเขาทำมานี่ไปแล้วต่อเติมเพราะว่ามีลูกอีกคนนึงแล้วไปเลี้ยงแล้วก็ติดแอร์มันเป็นสีดำมันเป็นภาวะน้ำเหนือหัว ไม่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องเงินทองรั่วไหลนะครับผมเลยให้ติดไฟห้าธาตุ
เออไฟห้าธาตุ
นะครับ สีเหลืองคือธาตุดิน
ครับ
นะครับสี ขาวเนี่ยคือธาตุโลหะสีเงินนะครับ
อ่า
ดินให้กำเนิดโลหะ สีฟ้าคือธาตุน้ำครับดินให้กำเนิดโลหะโลหะให้กำเนิดน้ำน้ำให้กำเนิดไม้ไม้ให้กำเนิดไฟ
อ่า
เติมห้าธาตุเข้าไป
ครับ
นะครับในธาตุน้ำเพราะมันเป็นสีดำหมดเลย
อ๋อ
นะครับมันเป็นน้ำเหนือหัว ถ้าเรามีภาวะน้ำเหนือหัวให้เติมห้าธาตุเข้าไป
ครับ
จะแก้ไขได้
ครับผม
นะครับ คราวนี้ให้มาดูส่วนอันเนี้ยศาลภูมิต้องให้เอี่ยมน้องน้องชายเนี่ยน้องเขยเนี่ย
อืม
ทุกวันทุกเช้า
ครับ
มันจะไหว้อะไม่รู้กี่จุดแต่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้
กว่าจะไหว้เสร็จ
โอ้โห
ก็จะ
ไปดูที่ไหว้มันไล่ตั้งแต่ในบ้านออกมา ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะมีจริง
อืม
มันไหว้กงไหว้ย่าไหว้ปู่ไหว้ตีชู่ไหว้เคล็ดหวนช่างไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ศาลพระภูมิไหว้องค์ปู่พญานาค
อืม
ครับ
มันทำอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
อืม
น้องเขย
โอ
ครับ
้
ดูในข้างหน้านี่มีอะไรครับเนี่ย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวพามาดู
นี่นี่
เข้าไปได้เลยค่ะ
เฮีย
เข้าไปได้เลย
ไปได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะไหนๆ
เดินเข้ามา
ไปดูก่อนนะขออนุญาตนะครับ
ก็ไหนๆขออนุญาตพี่นะครับ อ่าน้องสาวเฮียเดชใจดีมากเลย
อันนี้ หลานชายเกิดปีหนูปีเดียวกับพี่ชาญชัย
อ๋อแต่คนละคนละรอบ
ไปรวยปีหนูจะรวยน้องเขยบอกว่าปีหนู
นะ อ้าวเหรอ
เอา
มันมีสามหนู
อื้อหือ
อ๋อ
ไอ้นั่นน้องเขยชื่อไอ้แจ็คเกิดปีหนู
อืม ครับ
แล้วพี่ต้องหาเมียปีวัว
หาเวียปีวัว
น้องสาวผมเกิดปีวัวปิดประตู
ครับ
นะครับน้องสาวโชคปิดประตูน้องสาวเกิดปีวัวเพราะว่าหนูกับวัวเนี่ยมันเป็นคู่อุปถัมภ์เหมือนพี่ทนายสมเกียรติแฟนเขาเกิดปีวัว
อืม อืม
พี่ต้องหาแฟนปีวัว
อ๋อคนไหนเกิดปีวัวนะ
<laughs>
ก็ก็ต้องเป็นพี่ผมแล้วมันก็ต้องเป็นน้องผมสิบสองปี
คุณอ้อมคุณอ้อมคุณอ้อมเทวะจักรวาลอยู่เยอรมัน เขาจะเอาพี่ไหมเป็นเจ้าของร้านสปาลูกศิษย์ผม
โอ้โหไม่หรอกครับ
แต่แกบอกว่าเป็นพิธี
อืม
พี่ถ้ามีในสิบสองราศีอ่ะพี่มีเมียปีวัวดีสุด
อืม
นะครับเพราะหนูกับวัวเป็นคู่อุปถัมภ์
อืม
และเป็นสามประสาน
ครับ
อืม
เป็นสามประสานนะเหมือนน้องผมเลยเคสเดียวกันเลยน้องเขยปีหนูน้องสาวปีวัวแล้วออกลูกมาเป็นไอ้เพชรเสือกเป็นปีหนู
ปีหนูอีก
แล้วเป็นไอ้พีทซึ่งอยู่เพชรบูรณ์หลบโควิดก็ปีหนูเป็นสามหนู
ปี หนูสามตัว
หนู
เออ
วัวหนึ่งตัว
สามตัว
อ้วนอ้วนอ้วนแล้ว
นะครับ โควิดไม่ติดชาบูซื้อมากินเองไม่ไปกินร้าน
อืม
กันโควิดกองอากาศแอมเวย์สี่หมื่นเก้า
อ่า
กองไวรัสได้นะครับอันนี้ผมจะพาไปดู เคสหวนช่าง อันเนี้ยลุงควรต้องตั้งแต่ไม่กล้าตั้ง
โอ้โห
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 ไม่กล้าตั้งน้องมันจะไหว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
อะอะอลังการนะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่า
ไม่กล้าบอกให้เขาเพราะว่าประตูก็ยังยังไม่ทำเลย
อ่า
ถ้าไปให้ตั้งเคสอีกโดนด่า ไฟต้องเปิดตลอด
ไปต้องเปิดนะหนึ่งหกแปด
นะครับ ครับตัวนี้ผมให้อาจารย์ประสิทธิ์นี่คือ มังกรเลขแปดที่ปู่มุนีเอาไปให้ลุงพลในวันเปิดตัว
อืม ครับ
หนึ่งหกแปด
ผมไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นน่ะผมใช้รูปถ่ายแทนได้
ครับ
จำได้ไหมครับมันจะมีมังกรเลขแปด
ครับ ครับ
ที่เจ๊บุหลันไปว่ามาดามลาเต้เพราะมาดามลาเต้เขาขายอยู่
ครับ
อ่า
มังกรเลขแปดผมใช้อยู่ตลอดครับแล้วผมให้น้องสาว
ครับ
ก็ดูเอาแล้วกันว่าธุรกิจดีขนาดไหน
ครับ
เป็นแค่มังกรเลขแปดที่เป็นรูปภาพ
ครับ ครับ
พี่เข้าใจไหมครับแต่ย้ำนะเซียนซื้อน้อยฟังดีๆแม้แต่เพียงรูปภาพ ที่เราศรัทธา เอามาวางใกล้เคสเหมือนช่าง ก็มีพลังมากกว่ามังกรเลขแปดตัวจริง งงไหมเนี่ย
เอาแบบคร่าวๆเคสเหวินชาติคืออะไรเอ่ย
เออ
เคสเหวินช่างคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จคล้ายๆจานรับสัญญาณ
อืม
ของเทพเจ้า
ครับ
คล้าย
ของครูบาอาจารย์จานรับสัญญาณจาน ยู พี ซี สีแดง
ๆอ๋
อืม
จะมาขออะไรอธิษฐานอะไรขอตรงนี้
อ
อืม
ครับ
คนทำธุรกิจเจอปัญหาอยู่แล้วครับน้องผมเจอปัญหาตลอด
ครับ
เออใช่
ครับ
ผมให้น้องมาอธิษฐานจิตด้วยจิตใจที่นิ่งตรงนี้
ขอ
เคสเหวินช่าง นี่นะครับ
อันนี้เป็นเทพกวนอูเปล่าครับ
อะไรนะครับ
กวนอูหรือเปล่าครับเทพ
เทพกวนอูเป็นของผมเองเคสเหวินช่างทั้งหมดนี้คือของผมทั้งหมด
อ๋อ
งูลอกคราบให้เอาใส่พานลูกศิษย์จะรู้
ครับครับ
น้องเขยบอกว่างูลอกคราบผมบอกให้เอาใส่พาน
ครับ
นี่คือท่านปรมาจารย์บ้านที่เราไปดู
โอ
นี่คือท่านหลังนั้นที่เราไปดูเมื่อกี้
้ ครับผม
อืม
รีสอร์ท สินแสแสนล้าน
ที่อยู่
อืม
ด้านหลังนี่ก็เป็นกรมหลวงชุมพร
โคราช
และมีพญาครุฑนะครับเคสเหวินช่างต้องมีผ้าแดงมีโคมไฟมีกวนอูมีหนึ่งหกแปดเก้าเห็นไหม
อืม ครับ
เลขใครเหมือนตรงนั้นถูกไหมครับแล้วมีดินสอเหลาแหลมสี่กิ่ง
อืม
หนึ่งหกแปดหลวงปู่ดูจักรพรรดินะครับ หลวงปู่โลกเทพอุดรนี่คือยันกงล้ออัศนีที่ให้ลุงไปแล้วแล้วลุงทำหายนี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมทั้งหมดแม้แต่องค์สมเด็จพระสังฆราช
ตอนนั้นที่บอกว่ามีมีรูปวงอยู่ตรงนั้นวงตรงกลางคือวงอะไรเอ่ย
วงตรงกลางไหนพี่
วงตรงนี้วงตรงนี้วงตรงนี้คืออะไรเอ่ยเห็นวงวงกันไว้
วงกันไว้
รูปเร็ว
อ๋ออันนี้เป็นหลวงปู่โลกเทพอุดร
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าในทางจีนเขาเรียกพระมหาเตวะโอสถมหาเถระสยาต่อเนี่ยเป็นรูปภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์หมดนี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิม คือน้องผมไหว้ประมาณน้องเขยนะ
ครับ
ชั่วโมง อันนี้มาดูนะครับเสียงดนตรีถ้าเรามีกำลังหรือไม่มีกำลังเราควรมีขลุ่ยมีกลองมีฉิ่งมีฉาบติดไว้ที่บ้านพี่
อ๋อนี่เป็น
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีกำลังเราควรทำห้องดนตรีจะทำมันเป็นฮวงจุ้ยนะ
เอาเป็นฮวงจุ้ยด้วย
แล้วน้องเขยชอบเล่นพอดีมันจะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดัง
อ๋อ พวกซอพวกอะไรก็ได้หมด
ครับ
ได้หมดครับขอให้เป็นดีสีตีเป่านี่คือห้อง
เลย ดีซีดีเปล่าได้หมดเลย
อือหือ
ห้องดนตรี
ห้องดนตรี
ห้องดนตรีคือคือไม่
นะครับก็จะมีเพื่อนมาเล่น
เล่นจริงก็ได้เล่นไม่จริง
เล่นจริงได้เลยเล่นจริงได้เลยแต่เล่นไม่จริงก็ได้แต่ให้มีเครื่องดนตรีเอาง่ายๆให้มีเครื่องดนตรีในบ้านซึ่งนี่ไม่เคยสอนลูกศิษย์
แต่ อ๋อเนี่ยตอนนี้เสียงไม่ก้องเลยนะเพราะว่าเป็น
เสียงสื่อน้อยฝากไว้ด้วย
ครับ
เครื่อง
มัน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 เก็บเสียง
เก็บเสียงด้วย
อ่านะเป็นห้องดนตรีให้แพนไป
อื ม
อ่า
นะลูกศิษย์นะครับ
นี่
อันนี้เป็นห้องดนตรีนะครับ
กีตาร์ซอควรจะเป็นของจริงนะครับ
เขาเป็นของจริงห้าม
ที่มันดีดแล้วดัง
ดังแบบดังจริงๆอ่าแต่อันนี้ก็มี
ถ้าเป็นโมเดลของเล่นไม่ได้ นี่คือเคสฮวงจุ้ย
มีทั้งของจริงและมีโมเดลด้วย
ใช่เพราะนี่เป็นห้องเลย
อ๋ออันนี้เป็นห้องเลย
อย่างน้อยมีกีตาร์สักตัวแต่จัดให้มันเป็นส่วนนะ
อ
อืมืเอามาไว้เล่นจริงก็ได้
ม
หรือ
มันเป็นเคสฮวงจุ้ยพี่ดีดสีตีเป่าทำให้ชื่อเสียงโด่งดัง
ดีสีตีเป่า ถ้าได้ดีสีตีเป่าได้
กีตาร์นะครับกีตาร์
ครับ
ยิ่งดีใหญ่เลย
สองตัว
ครับแล้วรูปบรรพบุรุษนี่คือกงที่สอนผมนะกงย่า
อ่า ครับสาธุ
โอ
ควรแยก้ออกจากห้องพระอันนี้คือย่า
ขออนุญาตนะครับ อ่า
โอ
นะครับ
้
ตายหมดแล้วแต่เราต้องกราบไหว้ทุกวัน
ครับผม
อืม
ไหว้ผีนะครับผมก็ไหว้กกอกก็ชอบไหว้ผี
สาธุ
ครับครับครับ
ครับ
แต่มันคือความกตัญญูพี่
ครับ
ก็คือความกตัญญู
พ่อแม่ครูอาจารย์
อืม
ครับ
บรรพบุรุษคนจีนจะถือมาก
โอ
ผมถึงเกลียดมากโกรธมาก
้
คนไหนที่
ใครที่มายุ่งกับพ่อแม่ครูอาจารย์กูจะกระทืบไม่ยั้งเลย
อ่า อ๋อ
นะครับเพราะมันเปลี่ยนชีวิตผม
<laughs> ครับครับ
และปู่ย่าตายายสอนมาแบบนี้
อืม
นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่กันเดี๋ยวมันจะเย็น
ครับผม
รถจะติดนะฮะเดิน
ครับ
ใช่พระรามสอง
ทางต่อ
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะ
เลยรถติด
ใช่ใช่ใช่พระรามสอง
ไปดูบ้านนะครับน้องสาวจะซื้อบ้านนะครับสี่พันห้า นะครับ
ครับผม
ตามนั้นผมมาผมจะแต่ง
ปิดปิดปิดตรงนี้หน่อยนะ
ขอ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
แวะบ้านอาจารย์มาครับ
บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ